วันนี้ป้าปอก็มาตอบคำถามสมาชิก YouTube อีกแล้วนะคะทายาทสอบถามมาว่าได้รับเงินโอนครั้งที่ 1 แล้ว ครั้งที่ 2 ก็ได้รับแล้ว แต่ก็ยังไม่ครบ จะยังมีครั้งที่ 3 อีกไหม มีไหมคะ ค่ะป้าปอมีคำตอบนะคะสำหรับทางสมาคมก็จะหัก เงินค่าสงเคราะห์ศพรายละ 50 สตางค์สำหรับ สมาชิกทุกคนนะคะ ครั้งที่ 1 หักได้เท่าไหร่ก็โอนให้สมาชิกในวันที่เรากำหนดนะคะ บางทีได้ครบก่อนก็โอนก่อนนะคะ อย่างเช่น เดือนตุลาคมที่ผ่านมาบอกว่าจะโอนวันที่ 22 ก็โอนตั้งแต่วันที่ 19 นะคะ อันนั้นก็ได้ถึง 97% เลยนะคะ แล้วครั้งที่ 2 ก็บอกว่าจะโอนภายใน 90 วันค่ะ พอหักได้ก็โอนให้ทายาทเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังได้ไม่ครบ จะมีครั้งที่ 3 อีกไหม มีค่ะ ถ้าหักได้ เห็นไหมคะ แต่ละเดือนก็จะมีหัก 5 รายการ 6 รายการ 7 รายการค่ะ บางคนก็บ่นว่าหักอะไรเยอะแยะ จริงๆ แล้วถ้าไม่ค้างก็ไม่โดนหักนะคะ เราจะถูกหักแค่เดือนละ 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ แล้วถามว่าจะได้ครบทุกบาททุกสตางค์ไหม ไม่ได้นะคะ อันนั้นคือเงินโดยประมาณ เราจะบอกว่า จำนวนเต็มนี้ตามยอดสมาชิกที่มีนะคะ แต่จริงๆ แล้วสมาชิกก็ยังมีค้างอยู่ เหมือนกับที่เราบอกไปนะคะว่า เดือนนี้ ต้องหักย้อนหลังเนื่องจากว่ามีสมาชิกที่มีเงินไม่พอหักแบบนี้ค่ะ กลุ่มนั้นละค่ะที่จะทำให้เราได้เงินไม่ครบนะคะ สุดท้ายหักไม่ได้ก็จะโดนคัดชื่อออก ก็จะเป็นจำนวนเงินที่หายไปนะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ ไม่ถึงหมื่นแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งให้ทายาทแล้วก็ตัวอสมได้รับทราบนะคะ จะได้เข้าใจกันกับทางสมาคมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ